โอเคมาก็ สวัสดีเราเงาแล้วก็เราสวัสดีกันด้วย วันนี้ก็อยู่กับผม AgentsShadow เช่นเคย วันนี้อยู่กับเกม Monster Hunter World แล้วก็ นี่นะ ประมาณเป็นแบบนี้เลยนะครับผม โอเคนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตีอะไรกันนะผมขอ ดูกันละกัน ไม่ได้ลินานแล้วฝีมือตกการใด sorry ด้วยกันแล้วกันนะ เพราะว่าคนดูทำให้ผม เกมพังเลยล่ะนะ เราต้องไป warm มือว่า warm ตีอะไรดีอะในอีเวนต์นี่แหละ ไปตีทีโอซาก็แล้วกัน โอเค งั้นเดี๋ยวตัดไปตอน เข้าไปเลยก็แล้วกันนะ แต่ก่อนไปเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนพยาเมอร์หน่อยแล้วกัน เดี๋ยวจะเลยให้มันชอบบั๊ก อย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวผมก็ไปแก้แล้วกัน กาล่าสูตร ดันเต้ไม่ได้บั๊กนะดันเต้ยังเหมือนเดิม ถ้าเราใส่ครบมันจะมีประกาย ไปกันเลยดีกว่า เอาแมวกันแล้วกัน เอาแมว เอาไปกินในนั้นดีกว่า ไปกินใน สนาม ปุ๊บ โยสตอร์ Let's go ตาได้โอเคมากินข้าวกันหน่อย ข้าวที่เราต้องใช้คือข้าวแบบผสมเองก็คือนะ2ปลา2พืช2จะได้เป็น skill กันตายนะครับ แย่บอ โอเคไปอันต่อไปนั่นเองเอา ก่อน
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
วงแผลไม่ต้องเปิดตีสด 500 เปิดแปลหัว
What the Sigma?
โอ้ยตีไม่ทันมัวแต่ชาร์จ เออกินอื่น มาเนี่ยมา เปิบสดสด เปิบ สดสด800เปล่าอยู่ก่อนนะยังไม่ตายดีกว่า อยากกินข้าวไม่ได้ damage ด้วย ตีโดนก่อน จะทำอะไรไอ้น้อง สาม บางคนมันบอกว่าผมเป็นเบียวเบียวเชี่ยอะไรนะครับ การที่ผมนับเกรดมันมีเหตุผล เบียวพ่องนะครับ ตาขาวแล้ว มานี่แล้ว ไอ้ชาย ที่อะไรไอ้เด็กเวน ดูปากปาก ต้องนับเกรดโว้ย อืม ถึงกับหัวโยก อยู่สูงเกินไปไอ้น้อง แค่กระตุก แค่กระตุกแต่ไม่ได้ลุกไอเด็กเวน ช้ามาก บางทีถ้าได้ดาบลูกจะเร็วกว่านี้ เล็กไปนี่ยังไม่เทียบเท่า500กิโลปอนด์ แค่200กิโลแม่งก็ จัดกว่านี้ละ ลุกดิกลุกดิก ตีไม่เข้าเลย ตอบรัดเหรอ เออใช่จริงด้วยนะ3 ล้าน ก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันเบาๆ โอ้โห เสียยาฟรีเลย ไอเด็กแว่น ปาบอดไปอย่างนั้นนะโอ้โหเสียยาฟรีใช่ไหม ยิงก็หน้าแหกเลยนะ อ้าวหายโกรธแล้ว รีบพอดี วัชคอภาคเวิลด์นี่น่าจะสั้นสุดแล้วมั้ง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้ โอ้เข้าไป ดีที่ยังไม่ได้ดื่ม เฟส2แล้วนะ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมกายภาพเบาอย่าง หลังแข็ง โอ้ Jesus เนี่ย ต่อให้ไม่ใช้ก็ตายได้อยู่ดีนะไอ้พวกที่มัน ก็พูดไปงั้นแหละนะครับมันก็พวกมันก็นะ เดี๋ยวถ้ามันมาพิมพ์ในด้านล่างอีกผมจะไปนั่งไล่อ่านแชทในเก่าๆแล้ว โอ้ยขึ้นไม่ทัน เป็นเชี่ยอะไรพวกเนี้ย หายมึนละ ห้าวห้าวไอเด็กเวนห้าวเหรอ ฮะห้าวใช่ไหม ออสออสออสไอเด็กเหี้ย เหี้ยนี่ ไอ้บายไม่โดน อืมอะไรนักหนามึงอะ ไอ้ท่าลากดาบเลยไม่นานที่ผาย ปลาขาวไหมไม่ เลยกี่นาทีเนี่ย ออกมันบอก500ตีหว่างขา ตาขาวโดดลงมา ที่อะไรนักหนาโดดไปโดดมาไอ้ลิงเนี่ย ไอเด็กเวน ไอเด็ก เวน เกลียดอย่างเดียวคือมัน แอนิเมชันมันนาน โอเปอร์แมนจับไอเด็กเวน เวลามันลากดาบไอ้เทคขึ้นเลยไม่ได้เล่นกับว่า เอาจริงกันข้างหน้าควรจะระเบิดก่อนนะไม่ใช่ข้างหลัง10 นาทีน่าจะกินนั่นได้แล้ว เราลืมไปแล้วนะว่า กินอะไรแล้วได้อะไรเนี่ย ฟูลสกิล ถ้าที่จำไม่ผิดก็กินแต่ อ๋อกินเนื้อ6 อัน ก็กินถูกแล้วไงกินของสีแดง6 อัน ผักหมดแล้วได้ไหมไม่ได้ แม่งไม่มีสีแดงเอาเถอะเราได้4วอรี่เบกเร็ก4เอาตายเพราะโง่ใช่ไหม
I'm at the
ก็ประมาณนี้แหละนะ ใช้เวลาไปประมาณ10เท่าไหร่ เวลาไปเท่าไหร่วะเนี่ย มันไม่บอกด้วยฮะ แย่จัง เดี๋ยวต้องไปนับตอนจบ gem เทลสตาร์แต่เป็น gem Ender Dragon มากกว่า จะเอาไปอัปเกรด พวกดาบที่อยากเล่น เวลาไปเท่าไหร่วะเนี่ย ดาบนี่แหละให้ Infinity เยอะสุดละ ดาบของ เรกิบาคาเดีย แต่ถ้ารอ damage มันต้อง ของพอทาริสนี่แหละ เป็นว่าก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะ ผมจะไม่นั่งรื้อฟื้นฝีมือกลับมาใหม่หมดเลยนะครับ ไป 7 นาที ก็นะ skin ดาบมันคล้ายๆกันผมก็เลยนึกว่ามันเป็นของ ไอ้ พอทาริสตีนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม See you again next time ครับผม